พี่น้องไปผู้ที่ชมรายการทางออนซอนทีวี PSI ช่องหนึ่งหนึ่งสองครับกับผู้ขาบ่าวสถาพรคนมักเลาะ มื้อนี้ครับเลาะมาที่โรงเรียนบ้านนาคำให้นะครับจังหวัดหนองบัวลำพูมีงานยิ่งใหญ่ครับอของปศุสัตว์ คนเลี้ยงควาย มาเบิ่งควายงามครับพี่น้องครับควายงามทั่วสารทิศในภาคอีสานทั่วประเทศมาร่วมตัวครั้งยิ่งใหญ่มาเบิ่งควายงามครับเทิงควายดำเทิงควายดอน นะครับ ควายเลือดลอย ควายเลือด อ่าที่แน่นอนครับพี่น้องครับมาเบิ่งควายงามมื้อนี้นะครับเป็นมือเตรียมการนะครับย่ำมื้อเช้ามื้อเช้าก็มีประกัน ประกวดควายงามครับพี่น้องครับงานที่ยิ่งใหญ่ อ่านะครับที่จะมา อ่าประชันกันว่าควายผู้ใดจะได้ ผ่านเข้ารอบแล้วก็ได้รับถ้วยทอง นะครับ รางวัลต่างๆมากมายเดี๋ยวช่วงนี้บ่าวสถาพรคนมักเลาะมาเบิ่งบรรยากาศนะครับอ่าเขาเจ้าเตรียมการอยู่ตามเต็นท์ต่างๆครับอ่าในห้อย เงินล้านครับพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ คุณครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับทีมงานในห้อยครับพี่น้องครับผูกงัวผูกควายไว้นะครับ ควายแต่ละตัวมีแต่ตัวงามตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับอันนี้นั่งห้อยครับพี่น้องครับนั่งห้อย <laughs> อันนี้ คำแพงครับพี่น้องครับคำแพง มาจากขอนแก่นครับสอสมัยฟาร์มส่งเขาประกวดนะครับอ่า คนครับพี่น้องบรรยากาศถ้ากันเตรียมการเตรียมงานคน นะครับ คน คน ห้วยครับพี่น้องครับอืม คนครับแต่ละมองอันนี้ขนาดย้ำมาขึ้นครับพี่น้องครับนั่งแก่งสว่าง อ่านะครับอันนี้ศิลปินสง่าวนารักษ์ครับ ที่ตามมากับเบ้าถาพรนะครับพี่น้องเอ่ออันนั้น ถุงเงินครับพี่น้องครับถุงเงินนะครับ อ่า แต่ละฟาร์มก็ส่ง อ่ากล้วยมากครับไอ้ถุงเงินครับจากสสมัยฟาร์มครับ อ่าท่านนี้ก็เริ่มเตรียมครับพี่น้องครับเตรียมการเตรียมงาน นะครับ อ่า โอ้สมัยสุดยอดครับพี่น้องครับบรรยากาศกระไดนะครับ คน อ่าฝนตกไหมครับ บรรยากาศฟ้าชีชื้นๆนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้ง ข้าวข้าวซ้ำนี่ บางส่วนกันแล้วกันมื้ออื่นเช้าเฮาสิมาเลาะนะครับพี่น้องครับตอนนี้ทางนายฮ้อยเพิ่นกำลังเตรียม อ่านะครับเอากล้วยเข้าคอกประจำการนะครับ คน อันนี้กล้วยดอนนะครับ อ่าอื่นมีการประกวดครับหุ่นนายฮ้อยนายฮ้อยหนุ่ม นายฮ้อยหนุ่ม ท่านนี้ก็กล้วยครับพี่น้องครับหุ่นโอ้ยสมัยสุดยอดครับ พี่น้องป้องไปครับกับบรรยากาศครับพี่น้องครับตลาดควายย่ำมือแรงนะครับ งานประกวดควายงามนะครับอยู่ที่ โรงเรียนชุมชนนาคำไฮ นะครับอำเภอ นากลางนะครับ จังหวัด หนองบัวลำพูครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ นายฮ้อยเจ้าของฟาร์มควายงามครับกำลัง จัดเตรียมแต่งนะครับให้ควายเข้าที่เข้าทางจนฮอดตีหนึ่งครับมื้อนี้นะครับมาเบิ่งบรรยากาศเขาเจ้า จัดเตรียมควายเขาเจ้าครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศยามกลางคืนครับพี่น้องครับของคนเลี้ยงควายควายเลี้ยงคนครับพี่น้องครับงานเบิ่งควายงามครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับนายฮ้อยแต่ละคน จัดเตรียมนะครับ จัดเตรียมต่างๆบู๊สแมนสุดยอดครับพี่น้องพุ่น นะครับ อ่า ควายข้าเจ้านะครับ พุ่นให้กำลังกินเฟี้ยงครับ อ่าควายเผือกควายงามควายดอนอันนี้ก็ควายใหญ่ อ่านะครับ ควายใหญ่บู๊ยตันจื้อลือ พุ่น มันเป็นธรรมดานะครับ อืม ธรรมดาครับพี่น้องครับ อ่าปลากล้วยหนองบัวลำพูพุ่น อ่าเขาเจ้าส่งเข้ามานะครับ ท่านนี้ก็ ลูกสาว เจ้าของฟาร์ม <laughs> มาเบิ่งขุนคุ้ย นะครับพี่น้องครับบรรยากาศ เออ ครับ บรรยากาศครับพี่น้องโอ้นะครับจะเตรียมต่างๆ เออ คุณครับ โอ้ยนะครับพี่น้องครับบรรยากาศต่างๆคุณครับ คนทางฟาร์มรุ่งเจริญครับ กำลังเตรียมแต่ง ทางเข้างัวเข้าคุ้ย งัวบ่มีครับมีแต่คุ้ยครับนะครับ คุ้ยงามฟาร์มใหญ่ อ่า ทางนี้ก็ พี่นะครับพี่น้องคุ้ยดอนคุ้ยเผือกต่างๆนะครับ อ่านายฮ้อยกำลังโอ้วันนี้ฝนตกดีครับพี่น้องครับฝนตกดี ทีมงานกำลังเตรียมนะครับ เตรียมพร้อมมื้ออื่นมีการประกวดครับเอ้ยบอกนอนกันนอนอ่าหูจักความครับเอ้ย คน นะครับทางกำลังแต่ง เข้านะครับพี่น้องครับแต่งเข้า อ่าเพื่อให้มันเชื่อง นะครับกำลังสอนอยู่ ครับบรรยากาศโอ้ยครับพี่น้องครับ เอ่อ ให้หัวจักเสือกครับพี่น้องครับ ควายงามพระเจ้าครับ คุณครับ ครับบรรยากาศ ค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับอีกยาวไกลทาง อ่า ในห้อย หลายคนนะครับก็ลาพระคำเตรียมนะครับเตรียมจัดแต่ง ควายนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งควายแคะบัดนี้ห้วย ควายแคะไอ้ควายน้อย ทางนี้ทั้งขัดครับทางนี้ขัด ขัดแต่งพุ่นนะครับ อ่าแต่งองค์ทรงเครื่อง ให้กับควายครับพุ่น เรื่อง ล่างขัดนะครับเหลี่ยมมง ฝนดีซะเหลือเกินเมื่อนี้ก็ได้เออ <laughs> ควายก็มักฝนเออ ได้ซุ่มได้เย็นครับ อืม ควายก็มักฝนคนก็มักน้ำเออโดยเฉพาะน้ำมีฟองเออ คนครับโอ้พากันแต่งคนแต่ละคนนะครับพี่น้องครับพากันแต่ง บรรยากาศ ถ้าคนก็แต่งครับ อันนี้ควายน้อยให้มันควายควายแคะนี่ ควายแคะวะนี่ <laughs> จักน้อยจักแคะวะนี่ <laughs> ขาเหียนเนาะ สงสัยควายแคะได้นี่ คนครับ สงสัยควายแคะพี่น้องเออ อันควายใหญ่มันต้องสูงกว่านี้เออ ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ พี่น้องป้องไปครับเฮามาเบิงควายแปลกนะครับอ่าเทิง น่ารักครับพี่น้องครับเทิงเป็นควายแคะ อ่ายำหยาจั่วจั่วอยู่ บ่แตกต่างกับอ่า หมายก็พันธุ์พุดเดิ้ล อ่า <laughs> พุดเดิ้ล เห็นแล้วก็อยากหัวครับพี่น้องครับเอ่อนี่ควายที่อ่าเจ้าของฟาร์มนะครับเป็นส่งเข้าประกวดครับเกตสินฟาร์มนะครับ ส่งควายตัวนี้เข้าประกวดครับอ่า นะครับ อ่าติ๊กต็อกน่ารัก จอมดื้ออ่า ซื้อไว้กว่า มูมูที่ อ่าไอ้มูมูดาราติ๊กต็อกน่ารักจอมดื้อครับจอมซนมาเบิ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเออ ว่านครับพี่น้องครับเพิ่นกำลังเคี่ยวหญ้ายำหญ้าจั่วจั่วอยู่โอ้ยเพิ่นเฮ้ย เอ้ยเพิ่น เออ จักหน่อยจะให้เพิ่นลุกขึ้นเฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นแน่เพิ่นบ่สนใจหยัง บ่สนใจผู้ใด เออ เพื่อนเพื่อนผู้สาวมึงผู้สาวเพิ่นเออเพื่อน เพื่อนเพื่อนเอ้ยเอ้ย <laughs> เอ้ยเอ้ยขึ้นเออนี่ อ่าเพิ่นมาแล้วครับ ตัวนี้จักปีครับ
สามปีกว่าแล้วครับ
สามปีกว่าแล้วนะครับเออ สามปีกว่าแล้วนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสง่ามาถือกล้อง เดี๋ยวอาจารย์จะไปอันยืนเคียงข้าง กับเจ้ามูมูเอ้ย มูมูเอ้ย นี่นะครับเจ้ามูมู เอ้ยเพื่อนเอ้ยยิ้มนะยิ้มนะเห็นทางบูดเขาไว้ มูมูเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ครับเจ้ามูมูครับพี่น้องครับ เดี๋ยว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 เออ โอ้ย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  ของแปลกครับพี่น้องครับ เออมูมู เฮ้ยมองกล้องหน่อยเว้ย มูมู มองกล้องหน่อยนะมองกล้องหน่อยเออมองกล้องหน่อยออกทีวีหน่อยเออเฮ้ยเฮ็ดหนายากไรว่าเป็นหนาเพราะเงี้ย เอาเท่าบริหารประเทศตัวเนี่ย เฮ็ดหนายากไรเออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ้าวยิ้มแล้วครับพี่น้องเออ ครับพี่น้องครับไม่ธรรมดา เอาครับพี่น้องครับพี่น้องที่ติดตามรับชมทีวีนะครับทางออนซอนทีวี psi ช่อง หนึ่งหนึ่งสองนะครับคิดฮอดบ้านเกิดเปิดออนซอนทีวี นะครับนำสาระดีๆครับวันนี้มีการประกวด โคงามโคแปลกโคสวยเทั้งข้วยดอนข้วยเผือก อ่าข้วยนารักนี่แหละครับพวก นี่ข้วยพระเอกของไผ่เดี๋ยวจะน้อยสิพาไปเล่นหนังมาดิ นะครับ ผู้แสผู้สาวดาวลงดาล่าครับอยากสนใจอยากจะมาถ่ายรูปกับไอ้มูมูนะครับไปนอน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 พวกเราบอกนอนกันนอนเออพวก กำลังเข่าแก็บกันพี่น้องนะครับอ่ากำลังเข่าแก็บกันเอา ช่วงนี้เป้าสถาพรที่พักคนนึงครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ทาง อ่า พ่อค้ากล้วยในห้อยกล้วยเจ้าของฟาร์มนะครับผู้ที่เอาส่งกล้วยมาประกวดมื้ออื่นที่ผ้ามวลผ้าเลาะเบิ่งแบบชัดๆจะๆนะครับพี่น้องวันนี้ไอ้ไอ้มูมูนะครับพักผ่อนสักผ่อน นะครับ เบิ่งปากเพิ่นปากเพิ่น เอาเยี่ยมนะเยี่ยมนะ เดี๋ยวจีผ้าหาเขียวเทิงใส่ นี่เขาแถวเทิง มีไหม ฟันด้านบนมีไหมเนี่ย ทำไมไม่มี ฮะ เอาลงแข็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 ง ครับเจ้าของก็จะบอกให้นอนแข็ง นอนนะ นอนแข็ง
ทุกคันนะครับที่อยู่ตามร่มไม้นะครับ ใช่ครับเจ้าหน้า ไม่ออกไม่ได้ต้องไปบอกให้เรากินนะครับ เราขอความกรุณาพี่น้องนะครับเพราะว่าเต็นท์เราจะมี
มันมันเมีย เมียวะครับ
นะครับนี้นะครับออกกลางร่มไม้
ฮะเมียบ่ อ้วน เอ้ยหนายากเนาะหนาหักเนี่ย
ร่มไม้มันมีเยอะครับ ถ้าไปอยู่กลางร่มไม้น่ะ
จะไม่ได้เสริมดังนี่พี่น้องครับ
มันเยอะนะครับแต่ก็ต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ
ต้องไปยันที่เสริมดัง
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้รบกวนหัวหน้าป้องกันเอารถออกให้หมดนะครับที่อยู่กลางร่มไม้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเตี้ยทั้งหนาหัก อ้วน อ้วน เอ้ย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 เอ
ต้องขออภัยพี่น้องนะครับ
้ย
ต้องขออภัยพี่น้องจริงๆนะครับ
ครับพี่น้อง อ่อนซ่อนหลาย ผู้ใดเลี้ยงกันใดหัก
บางส่วนบกพร่องก็เพราะผมนะครับ
คือยังลูกน้ำเต้าครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศ ของ
ขออภัยพี่น้องนะครับวันนี้
เกตศิลป์ฟาร์มมาจากจังหวัดอุทัยธานีครับ
แต่ผมก็ยังดีใจที่พี่น้องมากันเยอะนะครับไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับพี่น้อง
มาไกลครับอุทัยธานี นะครับ ภาคกลางครับภาคกลาง
ขอบคุณจากใจจริงนะครับ
ลงมาไกล ควายเผือกก็มี ทั้งหมดไปกี่ตัวครับเนี่ย เอาสองตัว นะครับ
ช่วงกลางคืนนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
เอาดีครับพี่น้องบรรยากาศครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับทาง ออนซอนทีวี พี เอส ไอ ช่องหนึ่งหนึ่งสองนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับสาระหมอลองหมอลำความมวลความซื่นนะครับ เกตศิลป์ฟาร์มมาจากอุทัยธานีครับพี่น้อง ใครสนใจกับเขาไปเบิ่งในเพจหรือว่าทาง YouTube ครับ เพจของกล้วยงามควายไทยนะครับนี่สถาบัน พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพาทั่วครับพี่น้องครับ พามาเลาะครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวีหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง หมอลำดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง